แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของวันที่ 1 กันยายน 2565 ไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรประจำตัวประชาชน และโครงการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน รวมไปถึงวงเงินที่จะได้รับในส่วนของบัตรคนจนจะได้รับ 400 ถึง 500 บาท ในวันที่ 1 กันยายนนี้เฮพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับใครที่ลงทะเบียนหรือว่ารายใหม่รวมไปถึงรายเก่า ที่มีการยืนยันสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รับวงเงิน 800 บาท ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ยืนยันทำอย่างไรท่านถึงจะได้อุ่นใจว่าท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 เปิดให้ลงทะเบียนรายใหม่ แล้วก็พร้อมกับยืนยันสิทธิ์รายเก่านะคะ ทั่วประเทศเลยกว่า 26.5 ล้านคน หลายคนก็เป็นกังวลใจนะคะว่ามีการยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว หรือว่าลงทะเบียนใหม่ไปแล้ว จะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองได้รับสิทธิ์ แล้วก็จะไม่โดนยึดเงินคืน หรือว่าจะไม่โดนตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 รับวงเงิน 800 บาท ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่ากดยืนยันสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ไปแล้ว แล้วจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นั้น ท่านสามารถเช็ควิธีผ่านทางเว็บไซต์ได้ง่ายๆค่ะ โดยทางธนาคารกรุงไทยมีการเพิ่มช่องทางรายละเอียดนะคะ ให้กับผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่มีการยืนยันสิทธิ์ไปแล้วรวมไปถึงการลงทะเบียนรายใหม่ ผ่าน www.konlakhrueng.com ซึ่งในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์ขั้นตอนในการตรวจสอบสิทธิ์มีดังนี้ค่ะ 1. ท่านสามารถเข้าไปผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com 2. กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วกดแถบสีเขียวสำหรับผู้ที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะ แล้วก็ 3 กดรับทราบหลักเกณฑ์เงื่อนไข แล้วก็การยินยอมของโครงการ แล้วก็กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกไว้กับแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ครบ แล้วก็กดปุ่มยืนยันค่ะ ส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะ ท่านก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วก็กดปุ่มยืนยัน ระบบก็จะแสดงผลตรวจสอบสิทธิ์ ท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เริ่มวันที่ 1 กันยายน 2565 แสดงว่าได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งวงเงิน 800 บาท ซึ่งวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ระบบจะเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแบบอัตโนมัติให้ 800 บาท ส่วนการใช้จ่ายรัฐบาลก็จะสนับสนุนอยู่ที่ 150 บาทต่อวัน เราเติมเข้าไปอีกก็สูงสุดวันละ 300 นะคะคุณผู้ชม และทีนี้ค่ะในส่วนของการใช้สิทธิ์แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กันยายน 2565 ถ้าหากไม่เป็นตามกำหนดเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ครั้งแรกระบบก็จะตัดสิทธิ์แล้วก็ยึดเงินคืนนั่นเองค่ะ นี่คือโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 และข่าวดีสำหรับวันที่ 1 กันยายนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประจำตัวประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ทางกระทรวงการคลังก็จะเติมเงินอัตโนมัติให้ผ่านบัตรคนจนผ่านบัตรประจำตัวประชาชน การใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ ในส่วนของบัตรคนจนก็จะได้ทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200ถึง300 บาท แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อรับสูงสุด 400ถึง500 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ 1 กันยายนนี้พร้อมกันทั่วประเทศ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ